Empirica Books เนี่ยซึ่งเป็นเป็นเพจคนไทยเนี่ยเขาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการขายพันธบัตรในรอบนี้ว่าไปไปมาๆสิ่งที่ทำให้เริ่มมีกลิ่นอายของการที่จะมีการเทขายพันธบัตรมหาศาลเนี่ยซึ่งเป็นทั้ง ten year และ thirty year ยู เอส Treasury Bond เนี่ยจะทำให้ yield มันสูงขึ้นจนรัฐมนตรีคลังสหรัฐเนี่ยเขาต้องเตือนประธานาธิบดี จุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับกองทุนซึ่งอยู่ในญี่ปุ่น ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยมีชื่อว่า Norinchukin มันเป็นความพยายามในการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโดย Norinchukin Bank ในเพจสำนักพิมพ์ Empirica Books เนี่ยที่มีคนแชร์มาเนี่ยเขาเขียนว่าอย่างนี้ ดูเหมือนว่า hedge fund ของ Norinchukin Bank ของประเทศญี่ปุ่นที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะเวลาความยาวอายุ สิบ ปีเนี่ยแล้วก็ใช้ leverage ประมาณ หกสิบ เท่า จะเป็นคนซึ่งเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมาเอง เพราะโดนเรียกเติมเงิน margin แต่ไม่ทันพอร์ตระเบิดคราวนี้ไอสิ่งที่เกิดขึ้นกับกองทุน hedge fund นี้ซึ่งขึ้นกับแบงก์ Norinchukin ของญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาได้ค่อยๆ ทยอยขาย ยู เอส Treasury Bond ten year maturity เนี่ยสิ่งที่กองทุนนี้ทำเนี่ยปรากฏว่าดันช่วยให้โลกเนี่ยได้รับอานิสงส์เหมือนกับว่ามันมีกองทุนในญี่ปุ่นซึ่งพร้อมขาย แล้วพอเขาพร้อมขายแล้วมันมีผลไปถึงตลาดโดยรวมเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้รับอานิสงส์ไปเลยว่าทรัมป์ก็เลยกลัว รัฐมนตรีกลัวกันก็เลยบอกว่าอ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยว bond market crash เพราะฉะนั้นยกเลิกภาษีนำเข้าแบบที่ลงโทษทั่วโลกกลับไปใช้เฉพาะจีน คือไปมากองทุน hedge fund ใน Norinchukin Bank ในญี่ปุ่นเนี่ยช่วยกู้โลกไม่ให้เจอกับ recession Norinchukin Bank พยายามที่จะเรียกเติมเงินจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมาแล้ว เมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ความพยายามขายพันธบัตรต่างประเทศของ Norinchukin Bank ดำเนินมาโดยตลอด จบมูลค่าการขายสูงถึง หกหมื่นสามพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งมีทั้งพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ยุโรป Norinchukin Bank พยายามลดความเสียหาย อันเป็นผลจากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นซึ่งกระทบกับการถือครองพันธบัตรที่ให้ผลตอบแทนต่ำ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซี อี โอ ของแบงก์นี้ได้แสดงความมั่นใจว่าการบันทึกความเสียหายในปีงบประมาณมีนาคม สองห้าหกแปด จะช่วยปรับปรุงฐานะการเงินและ portfolio ของธนาคาร และจะส่งผลให้สามารถกลับมาทำกำไรได้ในปีงบประมาณ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ trade war ขยายตัวในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด กลับสร้างความเสียหายให้กับ Norinchukin Bank มากขึ้นนะฮะ ถ้าดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Norinchukin Bank เนี่ยเป็นธนาคารซึ่งอีกชื่อหนึ่งเรียกสั้นๆว่า Noshu Bank เป็นธนาคารซึ่งตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Norinchukin Bank เป็นธนาคารเพื่อสถาบันการเงิน Cooperative Bank นะเป็น Co-op ที่ให้บริการหลักแก่สหกรณ์การเกษตรป่าไม้และประมงของญี่ปุ่นสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงโตเกียว ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสาม บทบาทสำคัญคือให้บริการด้านการเงินแก่สหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเกษตรกร ทำหน้าที่เป็นธนาคารกลางสำหรับสถาบันการเงินในภาคเกษตรกรรมของญี่ปุ่น แล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์การเงินทั่วโลก รวมทั้งพันธบัตรต่างประเทศ รวมทั้งพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐ Norinchukin Bank ของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในตลาดการเงินโลกโดยเฉพาะในด้านการลงทุน ในตราสารหนี้ต่างประเทศ แต่ก็เคยเผชิญความเสี่ยงกับความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยและค่าเงิน Norinchukin Bank เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการปรับพอร์ตการลงทุน โดยที่มีการประกาศว่าจะขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และสินทรัพย์ต่างประเทศอื่นๆ เป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ เพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย แผนการนี้นะมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ แต่เป็นไปได้ว่ามันเป็นประเด็นที่คนเชื่อมมาถึงเหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ธนาคาร Norinchukin Bank ของญี่ปุ่นเผชิญกับการขาดทุนจากการถือ ยู เอส Treasury Bond และตราสารหนี้ต่างประเทศ เมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นทำให้มูลค่าพันธบัตรเนี่ยลดลง เมื่อมีความเชื่ออัตราดอกเบี้ยจะสูงขึ้นเนี่ยคุณจะขายพันธบัตรเพราะว่าคุณจะหาสิ่งอื่นซึ่งมันได้ผลตอบแทนซึ่งดีกว่า yield มันก็เลยขึ้นไงนะแต่ว่า issue คือเขาต้องการลดความเสี่ยง แล้วก็เพิ่มสภาพคล่อง เพราะฉะนั้นแผนการประกาศขายไว้มีตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว และคาดว่าได้ดำเนินนโยบายในช่วงหลังจากบัดนั้นเป็นต้นมา แต่ว่ามาจริงจังในการขายคือมีนาคม สองพันยี่สิบห้า แต่ว่ามันยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาเขาเทขายหนักเมื่อคืนนี้อ่ะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีการพูดกันนะฮะคือมันเหมือนกับว่ารอบนี้คนไปวิเคราะห์ว่าเอ้ยไทยรับมืออย่างไร ผมก็ว่าไทยรับมืออย่างไรไม่ใช่เรื่อง ใหญ่นักหนาทางด้านองค์ความรู้เขาก็รับมือเท่าที่เขารับได้แหละอะไรลดได้เขาก็ลดอะไรที่เขาจะ liberalize ให้สหรัฐ happy เขาก็คงจะทำผมคิดว่าสาระของเรื่องมันอยู่ที่ว่าอะไรเกิดขึ้นในญี่ปุ่นและในจีนและในตลาดในสหรัฐในส่วนซึ่งเป็นการตัดสินใจของนักลงทุนเนี่ยที่ทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐที่ดื้อดึงจะตายเนี่ยยอมปรับนโยบาย ผมคิดว่านั่นคือประเด็น มีมุมมองของดรกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับเขาวิเคราะห์ยาวเลย ผมไม่ได้จะอ่านทั้งหมดนะฮะ มันเยอะแต่ว่าผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเข้าไปอ่านอยู่ในไทยพับลิก้า After Shock Reciprocal Tariffs ทางออกทางรอดของประเทศไทย ซึ่งผมจะ scroll ให้ดูแล้วจะให้เข้าใจว่าทำไมผมจะไม่อ่านทั้งหมดนะฮะ คือมันเป็นคำแนะนำผลกระทบจะได้เห็นอะไรบ้างเยอะแยะมากมาย คือน่าอ่านนะฮะ อ่านแล้วได้ความรู้ เพราะว่าดรกอบศักดิ์เขาก็รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นก็ควรอ่านนะฮะ เศรษฐกิจไทยจะยังไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย แต่ว่าได้มีการปรับประมาณการอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ จี ดี พี จากเดิมต้นปีคาดว่าจะขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ลงมาเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากที่อเมริกาขึ้นภาษี tariff เกินกว่าคาดหมาย และมีสถานการณ์แผ่นดินไหว จึงคาดว่าโอกาสการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยอาจจะขยายตัวได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็เริ่มมีหลายสำนักเขาประเมินว่าอาจจะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ The Momentum มี Special Series Grayscale นะฮะเขาทำ artwork ได้สวยมากเลยเนี่ยสังคมสูงวัยเรื่องใหญ่ ผม คิดว่าคนไหนซึ่งต้องการอ่านเรื่อง demographic เรื่องสังคมผู้สูงอายุ แล้วก็ผลกระทบต่อทั้ง จี ดี พี แล้วก็การวางแผนชีวิตเนี่ยนี่เป็นงานเขียนซึ่งสมควรอ่านนะฮะ เขามีเรื่อง Himpathy นี่ด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันผมกระโดดไปที่ The Matter หลายเรื่องมีย้อนรอย World Expo สำรวจความก้าวหน้าของมหกรรมโลกในแต่ละศตวรรษ นี่เป็นภาพคนเดินทางในช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ ประชาชนหลั่งไหลสู่ถนนพหลโยธิน มุ่งหน้าฉลองสงกรานต์กับครอบครัว ก็ถ้านั่งแบบนี้ก็ต้องขับช้าๆนะฮะ ผมเข้าใจดีว่านี่คือวิธีการเดียวที่รถกระบะจะขนของแล้วก็จะนั่งกันแบบที่แพ็คนะฮะแบบชีวิตของพลเมืองชาวไทยทำกัน ก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะร่วมรวยนะฮะแต่ว่าอย่างนี้คงคงไม่ขึ้นทางด่วนนะฮะ แต่ประเด็นคือขับช้าๆฮะเพราะถ้าเบรกตูมนี่คือเด้งหมดเลยนะฮะก็เห็นภาพอย่างนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคนก็เดินทางนะฮะกระสอบสีรุ้งไอเทมคู่ใจประชาชนเทศกาลสงกรานต์อันนี้งานเขียนเขาน่ารักดี น่ารักมากเลยภาพนี้ถ้าดูรายการนี้เสร็จผมแนะนำสองเรื่องก็คือว่าหนังเรื่องใหม่ The Amateur เนี่ยสนุกมากเลยของ Rami Malek เล่นเป็น ซี ไอ เอ แล้วถ้าคุณชอบดูหนัง ซี ไอ เอ เรื่องนี้คือมันกำลังดีเลยนะฮะมันกำลังดี แล้วก็เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน ถ้าต้องการมุมมองเกี่ยวกับเรื่องพันธบัตร เรื่องระบบการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมี สอง คลิปซึ่งต้องตามนะฮะ คลิปหนึ่งก็คือคลิปที่ผมไปออกรายการ Back to Basics ซึ่งผมแชร์ไปแล้ว แชร์ไปแล้วในเพจ Facebook ของผม แล้วก็แชร์ไปใน Twitter ด้วยนะครับอันนั้นเนี่ยชั่วโมงกว่า เสร็จแล้วอีกคลิปหนึ่งเนี่ยที่ พี พี ที วี สัมภาษณ์ผม ที่คุณเฟิร์นเป็นพิธีกรรายการ Off the Record เนี่ยอันนั้นเดี๋ยวเขาจะปล่อยคลิปวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ซึ่งอันนั้นก็สนุก อันนั้นคุยประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วก็เสร็จแล้วสัปดาห์หน้ามีอีกนะคมชัดลึก สัปดาห์หน้าคมชัดลึกบ่ายสามโมงเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่คุณทอมแล้วก็ผมเนี่ยเป็นแขกรับเชิญแล้วก็คุณจอร์จเป็นพิธีกร อันนั้นก็สนุกท่านผู้ชมรอดูได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีมีคอนเทนต์เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ enjoy กันไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมรอพบกับมด X นะ V ต่างๆ ที่ผมจะโชว์ภาพให้ดูอีกครั้ง ผมปิดด้วยตัวนี้ได้ไหมเนี่ยผมชอบมากเลยอะเท่จังเลย คนเราส่วนใหญ่นะฮะพอชอบอะไรจริงๆนะต่อให้ชอบตั้งแต่เด็กนะฮะโตมาอายุมากขนาดไหนก็ยังชอบ ให้ตายผมก็ยังชอบนะฮะมด X Super One ให้ตายผมก็ยังชอบ The Ultimate Warrior ให้ Warrior มันปล้ำแค่ปีเดียวเนี่ยนะฮะผมก็ชอบ The Ultimate Warrior จนตาย ให้ตายผมก็ชอบ Sting ไม่ใช่นักร้องนะฮะ Sting นะฮะ The Franchise.